สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับผมต้นอีกแล้วนะ อันนี้เป็น arduin ป่านะเดี๋ยวผมอาจจะอธิบายให้ฟังนะ arduin นี่มัน ได้ตำแหน่งป่าใช่ไหมอันนี้ช่วงทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มถึงเที่ยงคืนมันจะไม่เรียกตัวนั่นแหละบลาบลาบลาแล้วเรียกตัวตามตำแหน่งโอเค ตอนนี้ก็คือ arduin ฟาร์มไปมันบอกมันไปเจอใน TikTok มา กูอยากรู้เหมือนกันใครพามันเล่นอีก ใครบังอาจพา arduin กูป่า เดี๋ยวกูก็เจอนู่นเจอนี่ป่าแปลกๆเดี๋ยวกูก็เจอโตโร่ป่าอีกนะ ก็มารอดูผลงาน arduin ป่าแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะใครก็อยากถ้ามันโหดก็สามารถเอาไปเล่นได้ถ้ามันกากก็ไม่รู้อันนี้ก็แล้วแต่คนเล่นแหละฮีโร่มันก็มีดีมีเสียใช่ไหมล่ะ arduin เขาอาจจะมีดีอยู่บ้างแหละเราอาจจะมองเขาแบบนั้นเขาอาจจะมีดีอยู่ข้างในเราไม่รู้ มาเดี๋ยวเราจะรอดู arduin TikTok แล้วกันนะว่าเขาบอกเขาไปเจอใน TikTok มาแล้วมันโหดใช่ไหม ฟอเรนติโนเฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยมันฟาร์มก่อนนี้มัน น่าจะฟาร์มช้าซะหน่อย ให้ mage เข้าไปเลนล่างแล้วอะไรเนี่ยกูยังไม่ไปเลยอิงนิดกูเนี่ยโอ้กากาก มาเดี๋ยวเราจะแอบพุ่มขยุมเธอ เอา first blood ก่อนเลย กูงงเลยกู first blood เรียบร้อย first blood เรียบร้อยโชโร่โง่ๆไปไอ้โลตันนะเว้ยอัตราชนะแบบกากบอกเลยโลตันตัวเนี้ย โอ้อะไรวะใน arduin เราป่าผลงานเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวรอติดตามได้เลย เจออะไรแต่แปลกๆนะช่วงนี้นะโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดกันเลยทีเดียวเฮ้ยแพนด้ามันหลบพุ่มมาฟเรนติโนมึงระวังมึงโดนล้วงตูดนะเว้ย ให้กูเหอะคลิปกลางนี่กูขอแบบเงินแบบเต็มที่ พอได้เงินซื้อของอะไรสักหน่อยชิ้นแรกเราจะออกเป็นเบอร์สอากูนี่ใช่ไหมผมอ่าน item ชิ้นนี้ออกแล้วเว้ยใช่ไหม ตอนผมทำคลิปอิงนิดผมบอกผมอ่านไม่ออก <laughs> เลยทำคลิปตัวอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่โดนไปดิโดนไปดิ โดนไปดิเทลเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยคลิกซี่มาจากไหนถอยเพื่อนกูไม่มี skill โชโร่โง่ๆไป โชโร่โง่ๆไป โชโร่โง่ๆไปโชโร่โง่ๆไป มึงต้องไม่รอดดิ เจอไปดิเจอไปดิอีกนิดกูโหไม่เวลสี่ได้ไงวะเนี่ย มันไม่เวลสี่วะท่านผู้ชมกูเฮ้ยมันคิวแพนด้าอะไรเย็นเคเป็นไง อีกนิด TikTok กูสุดยอดไปละ mage ที่ไหนเข้าข้างป้อมแบบนี้ mage แบบกูนี่ไงล่ะ ฮันเน่ อี เฮ้ยอะไรนักหนาวะ ดึงโดนดึงว่าวไปแล้ว ดึงเบ้าไปหนึ่งดอก ไหน arduin ป่ากูเอามังกรไม่เอาเหรอ อะไรเนี่ย สูตรใดอีกเนาะนี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะ ตานี้เราก็ยืนโง่ๆโยน skill ไปนะครับผมแล้วก็ดูความหายนะหรือจะเป็น ปฏิวัติแห่งป่าครั้งแรกของ arduin ที่กูเห็นนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าโปรเพลเยอร์คนไหนเล่นนะอันเนี้ย ก็เขาบอกเขาเห็นใน TikTok เดี๋ยวจะไปหาดูแล้วกัน <laughs> ว่ามันจะโหดสักแค่ไหนเชียว ดึงอะไรวะแก๊ก skin นี่สวย หยิดเคมาว่ะเล่นบนเอาแล้วเว้ย arduin กูมาแล้ว arduin กูว่าเนี่ยอยู่ในนี้ป่ะหันแนะหันแนะ ดึงให้โดนดิวะแกลกลูกน้อง เอาดิเทลเทลเย็นเย็นไว้เย็นเย็นไว้ ฝั่งนู้นก็แปลกเหมือนกันเว้ยวันเดอร์วูแมนฟาร์มเย็ดเคกูเพิ่งดูกูนึกว่าแฟนด้าฟาร์มที่แรก เอาแล้วเว้ยแทงกับแทงฟาร์มเอาแล้วมันก็ไม่แทงใช่ไหมมัน fighter ใช่ไหมพวกเนี้ย สาย fighter ฟาร์มทั้งสองฝั่งเย็ดเค หาแต่อะไรแปลกๆให้กูดูแต่ละวันเนี่ยนะเจ้า โอ้โหแกลกดูสวย มาวะ ไอ้มันเดบูเมนถึงกับถอยกันเลยทีเดียว แค่ double kill ด้วยโอ้ย arduin ฟาร์มรอบดึกของเรามันช่างเล่าร้อนเหลือเกินนะ นี่กูได้ kill ด้วยเว้ยมา กดไปดีอันตรงกันตีกดมั่วไปเลย เฮ้ยดึงโดนด้วยเย็ดเค arduin เจอ ulti มันเดอร์บูเมนกูไป เฮ้ยเย็ดเคได้วันนี้เฮ้ย ทำเล่นทำหัวกูได้ ultimate เย็ดเค เอาดิ ตีป้อมปลายอย่างนั้นแหละ เอาเลนล่างกูโดนแล้วฟลินติโนไล่ลำทำเพลงกู เรียบร้อยไล่ลำทำเพลงกูโดนแล้ว เย็นไว้เย็นไว้ เย็ดเคบัตแบด มาว่าหู arduin ฟาร์มผมต้องจับเล่นบ้างแล้วแบบเนี้ย บอกเลยถ้ากูเล่นโอ้ยไม่โหสุดจัดประหลัดขิกเลย arduin ป่าเย็ดเคมันออกของอะไรวะ ชิ้นต่อไปจะบอกมันออกมุรมาสะเลยใช่เลย มุรมาสะเลยละเพื่อน ขอได้ปั๊บฟ้าเนี่ย <laughs> จะไปแย่งเอาเมื่อกี้หน้าด้านเกินไม่เอาไม่เอามันเป็นตัวอย่างไม่ดีหาทำนะเมื่อกี้ผมสมมุติให้ดูเฉย แต่มันก็ไม่ได้หรอกเว้ย น่าจะเป็นมุรามาสะใช่ไหมชิ้นต่อไปหรืออะไรสักอย่างอันนี้ก็ไม่รู้กับเขา โอเคแพนด้าจ่าย arduin มาอับดุล เราขอโทษนะที่เราดูถูกนายตอนเลือกตัวนั้นเราก็ไม่ได้พูดอะไรมากหรอก เราก็ดูหมิ่นประมาทไปเอ้ยเฮียเพิ่งต้นเกมโหอย่าเพิ่งตกใจดิเราต้องดูผลข้างเคียง <laughs> เหมือนกินยาเนี้ยเราต้องดูผลข้างเคียงก่อนใช่ไหมล่ะว่ามันเป็นยังไง ปลอดภัยดีหรือเปล่า ปรับปะปาปุริปุรี เฮ้ยเฮ้ยอย่าตีดิเอ้ยอย่าตีเวน เฮ้ย legendary เลยเหรอเฮ้ย arduin อ๋อมันออกไอ้เนี่ยอะไรวะโจมตีอะไร Spear of Longinus Spear of Longinus สายแปลกที่ผายเลย รอบดึกเรานี่ โดนตีกูไปซะบ้างแพนด้าอะไรแพนด้ามาพิ้วอะไรแถวนี้ โอ้โหเฮียมันยืนนานชิบหายเลย โดนเวทกูเผาไปดีแรกรานกันเลยทีเดียว ส่วนเนนติโนเราเอาร่างไปเรียบร้อย รู้สึกว่า arduin เรายังจะไม่กลับนะครับผม น่าจะเอาป้อม อีเทลมันเอาวะเทลโอ้โหเฮีย arduin กูโดดใส่เลยจังหวะนี้ดิ arduin กูไม่กลัวอะไรเลยกูบอกเลยแบบโหดนะ arduin สายป่าเรา อย่างน้อยมึงก็ยืนแทงให้กูได้ arduin สุดยอดเพื่อน โอ้โหมันคิวไป8ตัวแล้วนะท่านผู้ชมนะประเด็นคือแบบ ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน มันช่างเป็นอะไรที่สุดยอด กันเลย พูดไม่ออกบอกไม่ถูกน้ำตาจี้ไหลกันเลยทีเดียว ดาวนี้แม่งได้มาแบบแปลกๆยังไงไม่รู้เฮ้ยแพนด้าเองชะตาขาดแล้ว เองไม่รู้ซะแล้วว่าโลกนี้มันเอ้าไอ้เหี้ยรอดเฉย แกลกดึงมา เอียงว่ะ รอดเฉยเลย ไม่ได้นะเพื่อนแบบนี้มา อยู่ในนี่ป่ะไม่มี dark ก็ได้เพื่อนมา Dark Slayer ก่อนก็ดีนะเพื่อนนะ มันจะเป็นอะไรที่ทำให้เรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรซูก้านี่โดนไปดีแรงนะเว้ยเวทกูบอกเลยไม่ให้อภัยแน่นอนตอนนี้เอ้าเหี้ย อารัมโดนดึงไปนู่นเลย ไม่ใช่แนวแล้วแบบนี้ อี เฮ้ยอย่าบอกนะอับดุลกูตาย arduin กูตายได้ไงเนี่ยฮะลูกพี่กูเกมได้ไง ใครมาอาจทำลูกพี่กูมึงสารภาพมาซะโดยดี ใครบังอาจทำลูกพี่กู ใครบังอาจทำลูกพี่กูว่าจะไม่ตายสักหน่อยเฮ้ยไม่ได้หรอกมึงต้องตายซะบ้างไงครับ เอาดิแพนด้าเอาเหรอ รู้จักอับดุลร้อยไปแล้วไอ้สอง เอ้ยยังไงต่อ อุ้ยเอ็นตีกูเบาจังวะเมื่อกี้ก็โม้ว่าแรงอยู่ มา ยังไงต่อเอ้ยแพนด้าจะเข้าหลังปะวะ อี ยังไงต่อรอ dark ได้แล้วเฮียเดี๋ยวโดนสวนปะเนี่ยป้อมในมันยังไม่แตกเลยเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น ฮัลโหลฮัลโหลตี dark ได้เลยเพื่อนนะโอเค ก็จะประมาณนี้ arduin ป่า เด็กๆก็ไปหัดเล่นได้นะตอนนี้เลือดกูก็ครึ่งหลอดแล้วกูคออกมาก่อน กูขอ buff ได้ไหม กูต้องจะเป็นต้องใช้ว่ะเพื่อนนะ ฉันขอ buff ได้ไหม ขอบคุณ ขอบคุณอยู่ไหนวะเราหาเนี่ยขอบคุณเราต้องขอบคุณเพื่อนใช่ไหมล่ะเป็นกำลังใจให้กัน ในยามวิบัติ รอแก๊กดึงตอนนี้ไม่มีอะไรมาก กูรอแก๊กดึงแบบปึ้งปังปึ้งปัง กูโดนเสียวตูดชิบหายเลยจะโดนล้วงหลังป่าวะใจเย็นนะเว้ย ทีมไปไหนบูท เฮ้ยกูไม่ตายกูไม่ตาย กูรอด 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 กูรอดเฉยเอ้ยกูรอดเฉยโชโลโง่ๆไป เฮ้ยกูรอดได้ไงวะเฮ้ยกูรอดได้ไงวะขอบคุณ arduin มากๆเลย กูไม่เคยเจออะไรที่ มันจะคิดว่ารอดได้ แบบนี้มาก่อน เวทกูแรงกัดมันตายไหมกัดมันตายไหม โอ้โหไม่ตายไอ้สัตว์ ถึงจะชิบหายเลยเฮียรอดเฉยเลยเมื่อกี้ดิโอ้โหมันเป็นไปได้ไงนะผู้ชม อีกนิดของเรา รอดเฉยขอบคุณ arduin ที่ช่วยเราไว้ โอ้โหทำไมมันขึ้นบ้านไม่ได้วะงงเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชมทุกท่านมันเป็นอะไรที่ แบบ กูรุ้นระทึกมากเลยตอนนี้ ก็เฮียถ้าโดนสวนเรียบร้อยเลยมีแต่คนเล่นดีนะเว้ยทั้งเกมเลยเกมเนี้ย ยกเว้นผมใช่ไหม <laughs> ให้แต่กูยังไม่ตายสักตัวเลยนะเว้ย MVP อาจเป็นของผมก็ได้MVP อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลใช่ไหมล่ะ เมื่อกี้แม่งเกือบโดนแพนด้ากับวันเดอร์วูแมนแล้วกู เกือบแห้งกันเลยทีเดียว อันแน่ไม่มีในพุ่มไม้ ยังไงดีเพื่อน เฮียยังดันบ้านไม่ได้เลยวะโอ้โหตื่นเต้นชิบหายเลย arduin ป่าของเราตอนนี้ แพนด้าลงตูดกูไปปะ เสี่ยวแพนด้าชิบหายเลย แพนด้าอย่านะเว้ยแพนด้าไอ้สอง กูยังไม่อยากใช้อันตีมั่วซั่วเลยวะ เฮ้ยแน่แพนด้าเหมือนกูเห็นมึง เอาดิ อี เอาดิตายสามไปดิพวกหนูนะ กูจะตีรัดไว้ก่อนนะ เอาดีเวทกูเผาแรงนะกูบอกเลย ยังไงดี มาดิอีกนิดกู ไม่ได้ตั้งใจจะมารีวิวอีกนิดเลยตั้งใจจะมาดู arduin ป่า เสือกเล่นสกอร์ดีซะงั้นเนี่ยชมตัวเองก็ได้จัดมา โอ้โหเฮียจะได้เฉยเลย มือสั่นเลยกู ไม่เคยเล่นอิงนิดโหดขนาดนี้มาก่อน <laughs> โหดเลยเฮีย <laughs> ไม่รู้ กินน้ำก่อนท่านผู้ชม แบบ ASMR ASMR ตรงไหนว่าไม่แบบกาก <laughs> มาโอเคสรุปก็ได้ดาวคืนมาอีก เป็นไง MVP ยึดเค MVP ได้ไงตอนนี้ผมก็จะมาดู arduin นะเว้ยได้ MVP ซะงั้นอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน กดไลค์ให้ก่อนไลค์ให้ทุกคนดีว่าเขาเล่นดีทุกคนในทีมใช่ไหมล่ะ มา arduin ของเราเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการทำ damage โอ้โหทำ damage 90,000 กันเลยเดียว ก็จะประมาณนี้แหละ arduin ป่านะโอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ถ้า <laughs> ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ